ก่อนจะมาเป็น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ยุคกองการศึกษาผู้ใหญ่ การศึกษาผู้ใหญ่เริ่มมีอย่างเป็นทางการในปี 2483 โดยรัฐบาลในขณะนั้นได้ให้มีการจัดตั้งกองการศึกษาผู้ใหญ่ สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อรับผิดชอบงาน การศึกษาผู้ใหญ่โดยตรง และได้ริเริ่มโครงการรณรงค์ การรู้หนังสือทั่วประเทศ ยุคกรมการศึกษานอกโรงเรียน ต่อมาได้มีการขยายโอกาสการศึกษาผู้ใหญ่อย่างกว้างขวาง ในช่วงปี 2513 ถึง 2523 รัฐบาลจึงได้ยกฐานะกองการศึกษาผู้ใหญ่ ขึ้นเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อจัดการศึกษานอกโรงเรียนสำหรับประชาชน ในวันที่ 24 มีนาคม 2522 ยุคสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2545 ได้มีการปฏิรูประบบราชการ ทำให้กรมการศึกษานอกโรงเรียน ถูกยุบรวมเป็นสำนักงานบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาตามพระราชบัญญัติ ส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 ยุคกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทั่งวันที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 โดยมีสาระสำคัญคือ การยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 และยกฐานะสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยให้มีผลบังคับใช้เมื่อพ้นไป 60 วัน หรือตรงกับวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ยกฐานะเป็น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่ จัด ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ ที่มีคุณภาพพร้อมเข้าสู่ สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต